สวัสดีครับท่านผู้ชม สถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station กลับมาพบท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ยังจำกันได้ไหม ยังจำกันได้ไหม ใคร ใคร ลืมบ้าง หันกลับมาทางนี้ หันกลับมาทางนี้ สถานีถ่อยเถื่อนกากสถุลจะเล่าให้ฟัง วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม <laughs> ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว คืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดการรัฐประหารโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ตัวย่อในสมัยนั้นก่อนแปรสภาพมาเป็นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าคมช.ซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นเป็นหัวหน้าคณะเพื่อยึดอำนาจจากรัฐบาล นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั่นเอง โดยการรัฐประหารครั้งนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นปราศจากการต่อต้านด้วยอาวุธทั้งสิ้น หลังประชาชนออกมาประท้วงขับไล่ทักษิณชินวัตรหรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรที่เรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดของประเทศไทยตั้งแต่เคยมีมาคำนี้สะท้อนย้อนออกมาจากปากของคุณสนธิแต่ไม่ใช่บุญยรัตน์กลินนะครับจากคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นคนพูดออกจากปากของคนคนนี้มาบอกว่าดีที่สุดแต่ไหนมีการทำรัฐประหารแล้วออกมาประท้วงมาไล่ด้วยล่ะ <laughs> การขับไล่พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรในตอนนั้นเพื่อให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนเกิดเป็นภาพที่ประชาชนมอบดอกไม้ให้กับทหารท่ามกลางรถถังสร้างความประหลาดใจไปทั่วโลกโดยนิตยสารไทม์ฉบับออนไลน์พาดหัวข่าวว่ารัฐประหารอันขรึงเครงในประเทศไทยโอ้โหมีที่ไหนที่ชื่นชอบระบอบการปกครองที่มีการกดขี่ข่มเหงและเป็นเผด็จการมีที่นี่ที่เดียวคือประเทศถุยแลนด์กะลาแลนด์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นอย่างไรก็ตามหลังเหตุการณ์รัฐประหารก็มีการต่อต้านจากหลายฝ่ายอาทิการประท้วงที่ลานหน้าตึกโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และจัดเสวนาในหัวข้อทำไมเราต้องคัดค้านรัฐประหารรวมถึงคนขับแท็กซี่ชื่อนายนวมทองไพวันขับรถพุ่งชนกับรถถังบริเวณหน้าลานพระรูปทรงม้าเพื่อประท้วงคณะรัฐประหารต่อมานวมทองได้ผูกคอตายประท้วงเสียชีวิตในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ก่อการรัฐประหารเองกลับเป็นคนที่เลือนหายไปจากสนามการเมืองเรียกได้ว่าบนหน้าสื่อในการเมืองไทยวันนี้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินซึ่งกำลังจะมีอายุย่างเข้าสู่วัย เจ็ดสิบห้า ปีอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารผู้เป็นเตรียมทหารรุ่นหกหรือว่าตทหกรุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกสนธินอกจากได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาลำดับที่แปดแต่ไม่ได้รับเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ร้อยหกสิบสอง แล้วพลเอกสนธิบุญยรัตกลินก็แทบไม่มีบทบาททางการเมืองใดๆอีกเลยรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของการแบ่งขั้วสีทางการเมืองส่งผลให้เกิดความขัดแย้งในสังคมอย่างล้าวลึกจนถึงปัจจุบันคนที่ทำรัฐประหารกับคนที่ถูกทำรัฐประหารกลายเป็นคนคนเดียวกันคนที่ทำรัฐประหารคือคนที่ถูกทำรัฐประหารแต่งตั้งมากับมือท่านผู้ชมครับประเทศไทยมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้เสาะหาและเจาะหาอีกมากมายเลยทีเดียวสถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station ก็รำลึกถึงวันนี้แน่นอนครับต้องย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งทุกคนที่เคยขับไล่คนชื่อทักษิณบอกว่าโกงชาติโกงบ้านเมืองมาจากปากของสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าตระกูลนี้โกงโกงโกงแต่ตระกูลนี้ทำธุรกิจมาชั่วโคตรเลยทีเดียวแล้วยุคนี้ล่ะทหารที่รับเงินเดือนแล้วมาปฏิวัติมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านทำธุรกิจอะไรทำไมถึงรวยขนาดนี้ทำธุรกิจอะไรรับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คุณถึงมีเงินถึงขนาดนี้ แล้วไอ้คนที่ออกมาด่าตระกูลทักษิณชินวัตรอย่างเช่นสุเทพเทือกสุบรรณมีอะไรดีให้ประเทศไทยบ้างมีแต่แบมือขอทานมีแต่แบกกระสอบมาแบกตังค์แล้วไปแบ่งปันกันเงินก้อนนั้นไปไหนไอ้ไอ้พวกสีเหลืองจะเป็นจะตายวันนี้ไอ้คนชื่อสุเทพเทือกสุบรรณมันมีหน้ามาช่วยเขาไหมมันมีหน้ามาเหลียวมองเขาไหมไอ้คนถ่อยเถื่อนกากสถุลแบบนี้เรียกเลยว่าอย่าอยู่ในพื้นที่นี้อีกเลยและคุณก็ตกขอบไปจากวงการการเมืองด้วยน้ำมือของคุณเองตอนนี้เรากำลังรอดูว่าสุเทพเทือกสุบรรณที่เชียร์ให้มีการทำรัฐประหารนักหนาเหลือเกินเป็นยังไงกับการประมูลโรงพักสามร้อยกว่าโรงพักอันนั้นเรียกว่าโกงหรือโคตรโกงหรือไม่ได้โกงหรือโกงแบบไหน <laughs> รอดูกันไปครับท่านผู้ชมครับเดือนนี้เดือนนี้เดือนกันยายนนี่แหละเดี๋ยวได้รู้กันสถานีถ่อยเถื่อนกากสถุล Savage Station ก็จะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่ถ่อยเถื่อนกากสถุลแบบนี้มาตีแผ่มานำเสนอสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้แหละครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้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 ง กลิ้ง กลิ้งสวัสดีครับ
D K O S.